สวัสดีครับทุกคนหลังจากอาชิทำจมูกมานะครับหน้าอาชิก็โทรมมากเลยครับทุกคนเนื่องจากการดูแลที่ไม่ทั่วถึงของอาชินะครับและอาชิมาอยู่ที่คลีโอคลินิกนะครับเป็นคลินิกรักษาสิวที่อยู่มานานถึง ยี่สิบ ปีเลยนะครับนี่นะครับหน้าอาชิก็คือโทรมใต้ตาดำแล้วก็มีรอยสิวเยอะเลยนะครับเพราะว่าการดูดูแลที่ไม่ทั่วถึงนะครับทุกคนอาชิไม่ค่อยได้ ทำความสะอาดสักเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะทำการประเมินหน้าแล้วก็ cleansing หน้าให้เรานะครับ ว่าเราควรเหมาะกับการทำแบบไหนทุกคน อาชิรู้สึกแบบสบายมากทุกครั้งที่ได้มาทำที่นี่นะครับ มันฟินเวอร์ อันดับแรกของอาชินะครับ ก็จะเป็นการฉีดสเปรย์น้ำแร่แล้วก็ เอ่อเป็นเครื่องอะไรสักอย่างนะครับทำให้แบบว่าครีมซึมถึงหน้าได้ง่ายนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นการเลเซอร์ เลเซอร์รูขุมขนจุดด่างดำนะครับ ให้มันจางลงนะครับทุกคนนี่แล้วก็แปะเจลเย็นเอ้ยอันนี้แล้วก็ขูดเจลเย็นออก แล้วก็เป็นการใช้แสงนะครับลดรอยนั่นนู่นนี่นะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วก็ทาครีมบำรุงหน้านะครับ หลังทำเสร็จก็คือทรงผมเปลี่ยนครับทุกคนเพราะว่า เขาโพกหัวให้เราแล้วก็เดินทางกลับบ้านครับบ๊ายบาย